ตกค้างมาจากที่เกาหลีนะฮะไม่อย่างนั้นก็คงจะทวงกันไม่หยุดเนี่ยเป็นไปเยี่ยมใครมาพูดมาเลยดีกว่าเขาชวนไปกินอาหารอาหารบ้านเขาเหรอใช่ที่ร้านเขาเลยใช่ไหมคะร้านเขาเลยคุณธงเฮใช่ไหมคะใช่ไฮโซอยากไปมากงอกเลยแต่ว่าเอ้าทำไมน้องไม่ไปอ่ะน้องไปดู กีฬาอยู่แบงร้านที่กันบ้างที่น้องไปดูมวยของมไปดูมวยร้านที่คุณธงเฮสปอร์จูเนียค่ะเขาก็เปิดร้านนะคะชื่อว่ากริลไฟฟ์ทาโก้คือซองเอเนี่ยไม่มีกำหนดเลยนะค่ะพอเขารู้ว่าติดต่อเขาก็เลยแจ้งมาที่ล่ามว่า ให้แวะไปหาอ๋อเขาอยากให้พี่ไป <ๆ S 1> หาตอนแรกที่เขาจะมาหาที่โรงแรมบอกว่าจวจะน่าเกลียดอ๋ออ๋อคือมันจะดูไม่ดีนะฮะค่ะอ้าว <laughs> ก็เลยไปนี่นี่นี่น่ารักไหมน่ารักมากแล้วคิดเป็นกันเองร้า <laughs> <ใช S 2> นอาหารของเขาจะเป็นสไตล์เขาส่งอาหารมาให้ทานเป็นเมซิกันแต่ว่าเอาความเป็นเกาหลีใส่ลงไปด้วยใช่ไหมคะมีกิมจิมีอะไรอย่างเนี้ยค่ะผสมผสนเนี่ยนี่แล้วก็มาบอกให้ผมพูดว่าผมเป็นเอลอะไเอคือมานั่งอยู่ตรงนั้นจะไม่พูดให้เขาก็คงไม่ได้ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับเพราะว่าโอ้ยมายืนรออยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนที่มาเนี่ยพี่อยู่ที่สนามอีกที่หนึ่งแล้วพี่ต้องเดินทางมาอีกเราแยกย้ายกันไปไม่แล้วอยากดูว่าไอ้ถุงที่เขาให้มานี่อยู่ไหนอยากคือวันนั้นคุณ่วันนั้นไงวันนั้นเอาก็วันที่เราจะร้องหน้าแบบจัดโจกแบบที่หนามวยใช่ไหมแม่พาแม่มาคุณแม่แม่มาด้วยแม่น่ารักมาพอรู้ว่าจะถ่ายรูปกับพี่นี่าไปเอาเอผ้าคลุมออกเลย เขารู้ไหมว่าเราเป็นใครเนี่ยรู้สิคุณแม่น่ารักมากแต่ทองเองอ่ะบอกนะคุจริงเนี่ยจะขยับขยายแต่ห่วงว่าคุณแม่จะทํางานน่ะค่ะเพราะคุณแม่ดูแลร้านอยู่ใช่ไหมนคือพนานอยู่กันชั่วโมงของชั่วโมงปุ๊บคนเกาหลีเริ่มมามุงหน้าร้านละออือเพราะรู้ว่าทองเฮอยู่ข้างในเขามามุงทองเฮเหรอเขามามุงพี่เขาจะมามุงพี่ทำไมล่ะฮะพี่เป็นคนดังเนาะอันนี้เป็นของฝากจากเกาหลีอีกชิ้นหนึ่งเชิญนะ 나리도 이 발을 가려도 정말 친구 좋다 이었는데 아 무고 선상이야 강경 가자 반창고 좋아요 하스텔 그렇지 좋아 마시면 내비게이션 바디 아이야야야 그 이거다 엘 하엘 하 ผมเป็นเอลไทยผมเป็นเอลไทยผมเป็นเอลไทย อยากถือทำไมเขาอยากถือรสชาติุดโาบอร่อยมากโค้งมสุดโต่งสุดโ่ค้งมากเลยต่งสุดโ่ง โอเคโอเคเป็นยังไงเป็นเอลจินป่ะคะพี่ก็เขาบอกให้พูดใครอย่า้วาเขาจะทักตรงตีก็เชื่อเขาน้อโอ้โหเราไปถึงบ้านเขาเขาไม่ทำอะไรทั้งหมดแหละ เหมือนที่เขาว่าว่าเราเนาะสลับกันเขาเราใจเขาทำไรเขาต้องทำเขาเขาทำสลับกัน